จากุชี่
ราคาแรกก่อนหมอ
อันนี้แสนห้า
แสนห้า
ทุกครั้งหลังใช้ไปสามเดือนหนึ่งระบบจากุซี่ไม่ทำงาน
อ้าว
สองน้ำจะรั่วลงไปห้องน้ำข้างล่างฝั่งซ้าย
อ๋อมันตรงกันอยู่
อ๋อที่เราดู
ตรงกันอยู่ทุกคนก็บอกแล้วมึงอย่าไปเอาอ่างแบบฝังนะอันนี้ถ้าจะซ่อมทีต้องยกผมก็คิดกับช่างที่เชียงราย
อ่า
เขาก็ว่าคุณหมอเอาอย่างนี้เราตัดไฟตัดน้ำตรงนี้หมด
อ่า
น้ำไม่ลงข้างล่างละ
อ่า
คุณดูความทุเรศนะ
ทำไมอ่ะ
ที่ผมทำ
อ๋อนี่ยังไม่จบด้วย
ผมต่อสายอ่อน
นี่คืออะไร เอาสายออกมาเลย
มีสายน้ำอุ่นกับสายน้ำร้อน
อ๋อคือเวลาจะแช่ต้องทำอย่างนี้เหรอ
อ๋อคืออย่างนี้เลย
เวลาจะแช่ก็ปล่อยอย่างนี้ไว้เลย
แค่นี้เอาเอาไว้แค่ตีฟองอย่างเดียว
ไม่มี
แล้วก็ชุชี่อ่ะชุชี่อ่ะ
จากุซี่ไม่ไม่มีละแล้วเวลาปล่อยน้ำทำไง
ก็เปิดนี้ได้เลย
ไม่ได้
เอ้า
ถ้าปล่อยน้ำอย่างนี้
เดี๋ยวมันจะรั่วอีกไง
มันก็รั่วอีกไง
ทำไงอ่ะ
อย่าบอกนะว่าดูด
แล้วดูน้ำมีปั๊มจุ่ม
โอ้โหหมอ หมอประหยัดนะเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ย
อันนี้คือไม่ยอมบาน
อืม
คือคือถ้าจะเปลี่ยนมันเรื่องยากจะหาโมเสกสีเดิม
โหยาก
มา
มันต้องเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนอะไรไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ต้องเปลี่ยนไซส์แล้วต้องยกยกสูงต้องโดนอีกผมว่าต้องโดนอีกสามแสนนะ
ก็เลยอ่ะยอมเอาเอาลากสายอ่อนมาฉีดใส่ก็พอถ้าอยาก
ไม่เห็นมีใครรู้
มาดูว่าคุณหมอสุนิลเนี่ยเขาว่ากันว่าแต่ละจุดของบ้านนี่ทีเด็ดทั้งนั้นตอนเต็มรออยู่นู่นแล้วครับ
กดตรงนี้เลยครับนี่หรือว่าตอนอื่นของในรายการของเราก็ได้นะครับนี่โยโย่
โย่